คือจังหวัดเพชรบูรณ์ก็มีการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อครับเพิ่มมาตรการยกระดับขึ้นนะครับหลังจากที่มีประกาศว่าเป็นจังหวัดสีแดงเข้มงวดและสูงสุดครับ หลังจากที่สบคนะครับได้ประกาศให้จังหวัดเพชรบูรณ์เป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่ยกระดับมาเลยว่าสูงสุดและเข้มงวด ผู้ว่าราชการจังหวัดครับนายกฤษคงเมืองจึงเรียกประชุมด่วนเลยครั้งที่หกสิบประจำปีหกสี่นี้กำหนดมาตรการที่จะยกระดับทั้งหมดนี้เนี่ยจะเป็นประกาศที่ล้อไปกับหรือว่ามากกว่าหรือเท่ากับของสบคที่ประกาศออกมานะครับ
อย่างเช่นเรื่องของการประกาศห้ามประชาชนออกนอกเคหสถานตั้งแต่เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สี่นาฬิกานะครับ เว้นแต่ผู้ปฏิบัติงานด้านสาธารณสุขกลุ่มผู้ป่วยการขนส่งสินค้าหรือว่าขนย้ายประชาชน มีเรื่องของอาปิดสถานที่เสี่ยงเพิ่มนะครับก็คือการนวดแผนไทยนวดเท้า
ครับ
สถานบริการเสริมความงามฟิตเนส สถานที่ออกกำลังกายกลางแจ้ง สนามกีฬายังเปิดได้นะครับ แต่ว่าไม่เกิน ยี่สิบนาฬิกา ห้างสรรพสินค้าเปิดได้ไม่เกิน ยี่สิบนาฬิกาครับ แล้วก็เปิดได้เฉพาะซุปเปอร์มาร์เก็ตยกเว้นแต่ธนาคารไปรษณีย์การสื่อสาร นอกจากนี้ครับ โรงแรมสามารถเปิดทำการได้นะครับ แต่ว่างดการจัดกิจกรรมประชุมสัมมนาจัดเลี้ยง ห้ามจัดกิจกรรมรวมกลุ่มไม่เกิน ห้า คนครับ มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สาม ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้เป็นต้นไปนะครับ ก็คือ
โอ้
หลักใหญ่ใจความเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะล้อไปกับมาตรการของศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า ระดับประเทศ
คือในเบื้องต้นในเบื้องต้นเขาก็จะบอกว่ามีการยกระดับมาตรการไปจนถึงสิ้นเดือนนะฮะแต่อย่าตกใจไปบางจังหวัดเองเนี่ยก็ประมาณ
คือ ครับ
สิบสี่ วันแต่อย่างไรต้องฟังประกาศของสบคอย่างใกล้ชิดด้วยเพราะบางทีในจังหวัดต่างๆเนี่ยอย่างเช่นอำเภอแม่สอดตะกี้ขออภัยเมื่อสักครู่ผมลืมเน้นย้ำไปเรื่องของแรงงานต่างด้าวด้วยก็จะมีการออกห้ามห้ามออกจากเคหสถานเนี่ยแตกต่างจากคนไทยด้วยเช่นกันเพราะ
ครับ ครับ
เป็นกลุ่มก้อนอันนี้อย่างที่คุณเจตเรียนให้ทราบนะเพราะว่ามีการล็อกดาวน์ทั้งจังหวัด